ใกล้ค่ำ ใกล้ค่ำยามแลงวันนี้นำทุกท่านมาพบกับลูกของแม่สีหมอก เด็กน้อยทั้งห้า ลูกแม่สีหมอกนอนอยู่ตรงนี้ นอนอยู่ตรงนี้ แม่ไปไหนลูก แม่เดินไปกินอาหารทางโน้น แม่ไปกินอาหารทางโน้น หลวงปู่เลยมาแอบมาถ่ายรูป ถ่ายภาพน้องน้อยทั้งห้า อุ๊ย <laughs> นอนสะดุ้ง นอนสะดุ้งอยู่ตรงนี้เหรอ อันนี้เนาะ ใกล้ค่ำแล้วก็ทักทายกันหน่อยเนาะ ทักทายกันหน่อย แม่สีหมอก อ่ะ โอ้ แม่สีหมอกตาโต แม่สีหมอกตาโต ตากลมแบ๊วเลย กลมแบ๊วเลยเนาะ มาบ้านนี้แวะดูลูกของแม่ดวงดี แม่ดวงดี <laughs> เดินตุ๊บตับตุ๊บตุ้ยแล้ว เดินตุ๊บตับตุ๊บตุ้ยมาแล้ว ได้ยินเสียงหลวงปู่ อุ้ย อุ้ย มาเยอะ มาเยอะ <laughs> นอนเลยลูก ไม่ต้องมาแล้ว หลวงปู่ไม่ได้มาให้อาหารหลวงปู่มาเที่ยว มาเยี่ยม มาเยี่ยมเฉยๆ มาถ่ายภาพให้ FC ดูด้วยนั่นเอง นอนเลยลูก ได้นอนเลย นอนเลย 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 โอ้ ได้ยินเสียงไม่ได้เลย ได้ยินเสียงลูกมาแล้ว เดินตุ๊บตะตุ้มตุ้ย เดินตุ้มตั้มตุ้มตั้ม <laughs> ครับนี่ ส่วนลูกแท้ๆ นอนดูดนมอยู่นู่น สีทอง สีทองนอนดูดนมนะ อันนี้ลูกบุญธรรม ลูกบุญธรรมก็เหมือนลูกจริงแล้วเนาะ แม่ดวงดีก็รักเหมือนลูกแท้ๆ เลย เก่งมากๆ ใจดีจริงๆ โอ้ ออกมา ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว ครับ ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วเด้อ แวะมาเยี่ยมบ้านนี้บ้าง ลูกแม่สามสีนวล สามสี แม่สามสีนวลนอนตรงนี้ เอาลูกอยู่นั่น ดุบดิบดุบดิบ <laughs> ลูกโตแล้วเนี่ย ตัวอ้วนตุ้ยนุ้ยเลย โตแล้ว ลูกโตแล้ว ยังไม่ถึงเดือนเลย ยังไม่ถึงเดือนเลย <laughs> สีไม่เหมือนแม่เลย เดินตุ๊บติ๊บตุ๊บติ๊บ ออกมาแล้ว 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 <laughs> ครับ ก็ขอนำภาพน้องๆ เหมียวเด็กน้อย สมาชิกใหม่ ทั้ง 11 เหมียว <laughs> ให้กับทุกท่านได้รับดูรับชมยามแลงนี้เนาะครับ เดี๋ยวไปดูพี่ๆ เขาด้วย พี่ๆ ไปดูพี่ๆ ก่อนเนาะ นอนเลย นอนเลย เลิกนอนเลยเลิก ผมไม่กวนแล้วครับ มาด้านนี้เหลือสองใบเถาแล้ว ทีแรกสามใบเถา สามใบเถา ตอนนี้เหลือสองใบเถาแล้ว อีกหนึ่งเถาไปทำหมันแล้วเนาะ สองนี้รอ รอเนาะ รอรอบต่อไปลูกเด้อ <laughs> รอรอบต่อไป รอบต่อไป แล้วนี้น้องสีแว่นดำทำหมันมาเนาะ นอนพักผ่อนอยู่ก่อนเด้อ พักผ่อนอยู่เลยนะ ยังไม่แข็งแรงเนาะ ยังสะลึมสะลืออยู่เลยเนาะ แข็งแรงแล้วค่อยออกเดินเล่นนะครับ ด้านนี้อีกหนึ่งเหมียว พักผ่อนลูกเด้อ แผลหายหลวงปู่พาออกมาเล่นข้างนอกนึงนะ นี่ชื่ออะไรนะ ส้ม ส้มอ่อน ส้มอ่อน ส้มอ่อนใหญ่ ส้มขาวหรือส้มอ่อน ส้มอ่อนใหญ่นะ เปลี่ยนชื่อใหม่ละ ชื่อส้มอ่อนใหญ่ ลงบัญชีไว้แล้วเนาะ บัญชีที่หมอเนาะ เดี๋ยวหายแล้วแข็งแรงแล้วค่อยเอามาลูกเนอะ ครับ ครับ ดูน้องเล็กน้องน้อย เด็กน้อยในบ้านแล้วก็มาดูข้างนอกด้วย ดูข้างนอกก็นั่งอยู่ตรงนี้เต็มเลย สมาชิกทั้งหลาย สมาชิกทั้งหลายนั่งอยู่กันตรงนี้ครับ ใกล้จะค่ำแล้วนะลูกเด้อ ใกล้จะค่ำแล้วเนาะ พักผ่อนอยู่นี่กันเนาะ พักผ่อนอยู่นี่กัน อยู่กันสบายดีลูกนะ อย่าไปกวนกัน อย่าไปแกล้งกันเนอะ ใครที่เป็นนักเลงก็เปลี่ยนใจ เปลี่ยนพฤติกรรมใหม่เนาะ ห้ามทะเลาะกัน ห้ามเป็นนักเลง ห้ามตีกัน นี่ใครนอนอยู่นี่อีกเนี่ย ใครนอนอยู่นี่อีก ใครนอนอยู่ตรงนี้ก็มี นอนซุ่มๆ อยู่นี่ หญ้า กอหญ้าใบหญ้ารกๆ ก็แมวก็ซุ่มได้อยู่ แอบซุ่มกันอยู่ตรงนี้ก็มี ครับ วันนี้หลวงปู่ก็ล้อมตะข่ายผ้า ตะข่ายเชือก ตะข่ายเชือกแล้วได้แค่ครึ่งเดียวอยู่เนาะ ครึ่งเดียวอยู่ ของไม่พอ ขอมาไม่พอ เมื่อเช้าไปขอจากทางร้านมา เอามาก่อน เดี๋ยวก็ได้มีปัจจัยแล้วค่อยไปชำระหนี้ <laughs> ตอนนี้เป็นหนี้เขาอยู่เนาะ ยังไม่พอ ต้องขาดอีก น่าจะอีกสัก 20 กว่าม้วนนะเนาะ เมื่อเช้ามาแค่ 10 ม้วน 10 ม้วนได้แค่ครึ่งเดียว เฉพาะบ้านเหมียว เฉพาะบ้านเหมียว <laughs> แต่ถ้าเราล้อมของไก่ด้วยก็ต้องเป็นอีกสองเท่า ต้องไปมาอีกสัก 20 ม้วน 20 ม้วน ตอนนี้ได้รอก่อน ยังไม่พร้อมเรื่องปัจจัยนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอก่อนก็ได้ น้องไก่นะ เอาขอน้องเหมียวก่อน น้องเหมียวก็ ตอนนี้ก็เฝ้าเวรเฝ้ายามดูแลเรื่องความปลอดภัยไปก่อน ตะข่ายยังไม่พร้อม กั้นไม่ได้ก็กั้นได้แค่ครึ่งเดียวก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอไปก่อน ทางนี้ใครมาทางนี้อีก อะไร นวรัตน์ จินตลาอยู่ตรงนี้ นวรัตน์ จินตลาคู่ซี้อยู่กันตรงนี้เนาะ <laughs> อาหารกินกันหมดแล้วก็พักผ่อนหย่อนใจ กินอาหารเม็ดก่อนนอนเนาะ อาหารเม็ดก่อนนอน ด้านนี้มีใคร มีใคร ตรงนี้ใครเอ่ย โอ้ย นอนตรงนี้ใครนะ ใครนอน โอ้ย ใครนี่ ชื่ออะไรครับ ผมชื่อบุญชัยครับ บุญชัยนอนสบายสบาย นอนสบายสบายตรงนี้นะ นอนสบายตรงนี้ ที่จริงไฟยังไม่ออกหรอก หลวงปู่ใช้ไฟฉายส่อง เดี๋ยวนี้ไฟโซลาร์เซลล์ยังไม่ออก ยังไม่มืด ทางนี้ เอาน้องเราเคลียร์ผ้าลงมาทำไมลูก น้องเทา เทาใหญ่ เทาใหญ่อยู่นี่เนาะ เดี๋ยวเราทำหมันตั้งเด้อ ทำหมัน ยังไม่ได้ทำ เขาโดนเพื่อนแกล้งกันเลย มาอยู่ในนี้ดีกว่าสบายใจ มาทางนี้ แม่อะไร แม่อะไร มองไม่เห็น นี่ แม่สองสี สองสี สองสีเทาอ่อน สองสีเทาอ่อน นอนอยู่นี่คนเดียวครับ ไม่ค่อยสบายนะ ด้านนี้มีใครอีก ไม่มีใครนะ มีแต่น้องเล็กๆ เด็กๆ ใหญ่ๆ เด็กๆ เด็กใหญ่นอนอยู่กันตรงนี้กันนะครับ ส่วนมากก็ไปนอนอยู่ข้างนอกนู้น นอนอยู่บนแผงแมวแดดเดียวนู่นนะ นอนอยู่แผงแดดเดียวเนี่ยเนาะ นอนอยู่แผงแดดเดียวนี่แหละเนาะ นอนเล่นกัน อากาศดีๆ ครับ <laughs> เด็กๆ เล็กรักกันดีครับ เดี๋ยวนี้มีสมาชิกขึ้นมาเยอะ เข้ามาอีก 10 กว่าเหมียวเนาะ 10 กว่าเหมียวขึ้น ก็มีเหมียวป่าเข้ามาเหมือนกัน ได้ยินเสียงว้าวว้าวแมวนอกรั้ว นอกรั้วน้องเหมียวกลางคืนเข้ามา ถ้ามาแบบนั้นก็ไม่รู้ว่าจะมีงูตามมาด้วยหรือไม่ ก็ที่ได้ยินเสียงกวนกันกัดกัน นั้นอาจจะกัดกันเองหรือว่าจะกัดกับสัตว์อื่นก็ไม่แน่ใจ เพราะไม่ได้เห็น เข้าไปดูไม่ได้ เพราะอยู่ฝั่งนู้น แม่น้ำนี่ ลุยน้ำไปก็ไม่ได้ น้ำก็มีหนามมีอะไรอยู่ในนั้นด้วย มันเป็นแม่น้ำที่ไม่ได้แม่น้ำในเมือง เป็นแม่น้ำในป่า มันจะรกนะ ป่ามันจะรก ป่าจะรกนะ มีอะไรอะไรไม่รู้ในน้ำก็ไม่มีใครกล้าลงหรอก มีสัตว์ร้ายนั้น สัตว์น้ำมีพิษต่างๆ ครับ ก็วันนี้ก็ขอนำภาพบรรยากาศนี้ให้กับทุกคนทุกท่านได้รับดูรับชมกัน อันนี้ใคร น้องอะไรนะ พี่เทาลาย เทาลายก็ลดความห้าวลงแล้วเนาะ ตอนนี้ก็อยู่นี่สบายๆ ตรงนี้ ก็มีหลายๆ เหมียวที่ไปทำหมันมาแล้วก็ ตอนนี้ก็สงบเสงี่ยมลงไปเยอะเลย สงบเสงี่ยม ส่วนเหมียวที่ยังไม่ได้ทำหมัน ก็รอทำ เหมียวที่ป่วยก็ยังทำไม่ได้ก็มีครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าอาจจะมีเหมียวบางเหมียวที่ระหว่างรอรักษาอาการป่วย อาจจะมีลูกก็ได้กันนะ ถ้าเขาได้ผสมพันธุ์กันก็อาจจะมีลูกขึ้นมาก็ได้ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าเหมียวตัวไหนเนาะ ถึงเวลานั้นต้องไปเช็คอีกครั้งหนึ่ง ก็อาจจะมีได้ เพราะเหมียวจำนวนมาก เราก็ไม่ได้ไปเฝ้าทุกเหมียวว่าเขาจะไปมีการผสมพันธุ์กันตอนไหนเวลาไหนนะ เขาเล่นๆ เล่นๆ กัน เขาก็เกิดผสมพันธุ์กันเลยก็ได้ เราไม่ทราบ อาจจะมีนะ ก็ไม่เป็นไร ถ้ามีก็เลี้ยงไว้ แล้วก็เลี้ยงตามที่เราเลี้ยงได้นี่แหละเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอยุติไว้ที่นี้ก่อนเนาะ ขอพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอความสุขจงมีแด่ทุกคนทุกท่าน ที่ติดตามชมคลิปของหลวงปู่ และได้มีเมตตาต่อน้องน้องเหมียว ช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ดูแลเรื่องอาหารการกิน ที่อยู่อาศัย ยารักษาโรค พร้อมทั้งเรื่องการเจ็บป่วย การทำหมัน ทำวัคซีนนะ ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญกุศลทั้งหลายจงอำนวยพรให้ทุกท่านพบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ สาธุ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง เจ้า